มนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรีสามารถพัฒนาได้ถ้ามีโอกาส
ตรงนี้เป็นการสร้างครอบครัวสร้างชีวิตให้กับคนที่เขาขาดโอกาสแล้วเราก็นำโอกาสมาให้เขาช่วยชีวิตรักษาชีวิตแล้วก็สร้างชีวิตส่วนนี้เป็นส่วนที่จะสร้างชีวิตใหม่ให้เขา
ขอบคุณทุกคนเลยเจ้า และกับตั้งการที่ส่งเสริมเจ้า
ความสุขใดเล่าหรือจะเท่ากับการเสียสละ แบ่งปันน้ำใจ ทำความดีเพื่อช่วยเหลือพี่น้องร่วมชาติของเรา ที่ยังคงรอคอยโอกาสอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง องค์กรการกุศลเก่าแก่ของเมืองไทย ผนึกกำลังจับมือกับกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพ แก่ครัวเรือนที่ขาดแคลน ให้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การแก้ปัญหาความยากจนเชิงบูรณาการ ซึ่งดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่า 3 ปีแล้ว ได้ผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ทำมาหากิน ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน สามารถสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ตลอดจนบรรยากาศความปลื้มปีติ ในพิธีรับมอบโซนภาคเหนือ จัดขึ้นณที่ว่าการอำเภอลอง จังหวัดแพร่ และอำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ คณะกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง นำโดยนายสุรพงษ์เตชะหรูวิจิตร กรรมการและรองเลขาธิการ เป็นหัวหน้าคณะทำงาน นายวิชิตชินวงศ์วรกุล รองประธานกรรมการ นายนิพนธ์โชคพิรมวงศา กรรมการปฏิคม และนายชาญกิจ วิทยาวรากร กรรมการ เดินทางจากกรุงเทพมหานครด้วยรถยนต์ เพื่อร่วมงานและติดตามความคืบหน้าของโครงการ ตลอดจนให้กำลังใจพนักงานเจ้าหน้าที่ และชาวบ้านจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์อย่างใกล้ชิด
ปัญหาของกรมการพัฒนาชุมชนก็คือว่าลงพื้นที่แล้วก็ประสบกับชาวบ้านที่มีรายได้น้อยกรมก็ไปพยายามที่จะฝึกอาชีพแต่ว่าพอฝึกอาชีพแล้วเนี่ยเขาไม่มีเครื่องมือในการประกอบอาชีพก็ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ระเบียบราชการก็ไม่เอื้อที่จะให้เอาเงินราชการเนี่ยมาซื้อของให้ทางกรมการพัฒนาชุมชนก็เลยมาคุยกับป่อเต็กตึ๊งว่าเป็นไปได้ไหมที่จะสนับสนุนในเรื่องของเครื่องมือประกอบอาชีพเหล่านี้
หลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือ มุ่งสนับสนุนเครื่องมือประกอบอาชีพให้แก่ครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ความจำเป็นขั้นพื้นฐาน ซึ่งในช่วงเริ่มต้นของโครงการนี้ยังอยู่ที่ 30,000 บาทต่อคนต่อปี ก่อนจะขยับเป็น 38,000 บาทต่อคนต่อปีในปัจจุบัน
ต้องกราบขอบพระคุณทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นคู่บูรณาการของเรานะครับโครงการนี้เป็นโครงการซึ่งหยิบยื่นโอกาสให้กับครัวเรือนที่ยากจนขาดแคลนทรัพยากรในการประกอบสมาชีพครอบครัวนี่คือทรัพยากรขั้นพื้นฐานของประเทศถ้าเราสามารถพัฒนาครอบครัวให้พึ่งตัวเองได้เขาก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลชุมชนและท้ายที่สุดก็คือกลายเป็นประเทศเข้มแข็งจากฐานรากฐานข้อมูลเริ่มต้นเนี่ยมาจากหมู่บ้านชุมชนโดยทางกระบวนการของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาทวนอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรวจสอบเรื่องศักยภาพเรื่องความสมัครใจ
ทีมนักสังคมสงเคราะห์ของป่อเต็กตึ๊งลงพื้นที่สัมภาษณ์พูดคุยกับครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อเข้าใจถึงปัญหาและความจำเป็นอย่างถ่องแท้ก่อนจะพิจารณาเลือกสรร และจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ โดยตั้งงบประมาณไว้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อ1ราย
ศักยภาพในการที่เขาจะพัฒนาอาชีพเขาก็ทำได้เฉพาะในส่วนของเขาเช่นว่าถ้าเป็นแม่ค้าเขาก็ขอแค่รถเข็นโต๊ะเก้าอี้ในปี 2563 เนี่ยเราก็แจกไปแล้วในภาคกลาง 17 จังหวัด 98 ครัวเรือนเป็นเงินทั้งหมดประมาณ 1,200,000 บาทก็คือโดยเฉลี่ยก็คือครัวเรือนละ 12,000 บาทหลังจากที่เราทำงานมาปีหนึ่งก็กลับไปสำรวจครอบครัวเหล่านี้นะครับก็ปรากฏว่า 90% ของครัวเรือนเหล่านี้มีรายได้เพิ่มขึ้น 2 เท่า 3 เท่าบางครัวเรือนเนี่ยรายได้ต่อเดือนขยับจาก 2,500 ขึ้นมาถึง 70,000 บาทซึ่งช่างก็ไปรับจ้างทำงานอะไรต่ออะไรก็มีงานเข้ามาเปลี่ยนชีวิตไปเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็ต่อเนื่องมาเราไปแจกภาคเหนือก็คงจะใช้เงินประมาณ 3 ล้านกว่าทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งงบประมาณสำหรับโครงการนี้ไว้สำหรับ 500 ครัวเรือนตอนนี้เราทำภาคกลางภาคเหนือแล้วขยับไปปีหน้าจะไปภาคอีสานแล้วก็ต่อไปจะเป็นภาคใต้ครับ
ข้อจำกัดเรื่องงบประมาณและวิธีการงบประมาณถ้ากรมซื้อเนี่ยกรมจะได้สิ่งของที่เป็นราคากลางๆแต่ถ้ามูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจัดหาให้เนี่ย1ทันการ2คุณภาพได้ดีตรงตามที่ชาวบ้านเขาต้องการแต่ว่าทั้งนี้ต้องให้ครวญตรองกันทำงานร่วมกันมานานแล้วจนตกผลึกว่าเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ท้ายที่สุดก็คือว่ายังต้องมีกระบวนการตรวจติดตามให้กำลังใจเรามุ่งหวังฝากไว้กับท้องถิ่นท้องที่น้องๆในสังกัดกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็จะคอยเป็นพี่เลี้ยงคอยประสานให้และขณะเดียวกันเนี่ยมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเองท่านก็มีทีมงานมาตรวจติดตามด้วยว่าไอ้สิ่งที่มอบไปให้ไปใช้เกิดประโยชน์ไหมพัฒนาคุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็มีพื้นฐานร่วมกันก็คือว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้ถ้ามีโอกาส
ก่อนหน้านี้คุณป้าน้อย ชาวอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ พึ่งพาเงินจากลูกชาย ซึ่งต่อสู้ทำงานอย่างหนักอยู่ในเมืองหลวง ส่งมาให้เดือนละ 2,000 บาท ชุดอุปกรณ์ที่ได้รับจากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ช่วยให้เธอนำมาใช้ปรุงรสเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตั้งเป็นร้านเล็กๆ เพื่อจัดจำหน่าย พร้อมนำเวลาส่วนหนึ่งไปดูแลหลานสาวตัวน้อย และคุณแม่วัยชรา ซึ่งนอนป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน คุณแม่สมัยขอนำจักรเย็บผ้ากลับไปยังอำเภอ2จังหวัดแพร่ เพื่อเย็บถุงเท้าขาย สร้างรายได้อย่างมั่นคง เช่นเดียวกับคุณแม่สวนทองจากอำเภอวังชิ้น ลำบากเลี้ยงลูกคนเดียวมา10 กว่าปี ตั้งแต่สามีตายจากไป ความช่วยเหลือในครั้งนี้ทำให้เธอมีความหวัง ดีใจอย่างถึงที่สุด ขนาดกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
ขอบคุณอย่างนักเลยเจ้า ถ้ามีโอกาสจะตอบแทนเจ้าปลื้มใจมากเจ้า ที่เขามอบของมาฮือนี่มูลนิธิขอบคุณทุกคนเลยเจ้า และกับตั้งการที่ส่งเสริมเจ้า
จำกัดความคำว่าขาดแคลนในเขตชนบทไม่เฉพาะในเรื่องรายได้เท่านั้น หากยังครอบคลุมถึงมิติทางด้านสุขภาพ ควบคู่ไปกับโครงการส่งมอบเครื่องมือประกอบสัมมาชีพ ที่กำลังเดินหน้าอย่างหนักแน่น มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งยังได้ส่งหน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชน ลงพื้นที่ให้บริการตรวจโรคทั่วไป จ่ายยา และตัดแว่นสายตา ตลอดจนเหล่าช่างตัดผม เสียสละปิดร้านของตัวเองชั่วคราว เพื่อมาทำงานจิตอาสาให้บริการลุงป้าน้าอาแบบฟรีๆ แจกรอยยิ้มแลกความสุข ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เกิดเป็นความอิ่มเอมใจ ท่ามกลางอากาศอันร้อนระอุ ได้อย่างน่าอัศจรรย์
ป่อเต็กตึ๊งมีรายได้อย่างเดียวก็คือเงินบริจาคทุกบาทของเงินบริจาคเนี่ยตามเงื่อนไขขององค์การกุศลที่นำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้เนี่ยก็คือเราต้องเอานำมาใช้ในเรื่องของสังคมสงเคราะห์ไม่ต่ำกว่า 70% เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทุกบาทเนี่ยเราต้องพยายามที่จะสร้างกิจกรรมแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันต้องเห็นได้ชัดว่ากิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันช่วยสังคมจริงไปแล้วมันได้ประโยชน์จริงไม่ใช่ว่าเอาเงินบริจาคไปแล้วก็ไปเที่ยวใช้โดยที่ไม่ได้ประโยชน์กรรมการป่อเต็กตึ๊งก็มีหน้าที่กลั่นกรองเราต้องไปหากิจกรรมที่ทำแล้วเนี่ยคุ้มค่ากับเงินบริจาคของชาวบ้านจริงๆ